ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามรัตติกาลยังคืบและคลานเข้ามากราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด
ลวดลายออกมาได้เข้ากับสถานที่มากๆ เพดานตรงกลางของพระบรมสารีริกธาตุเป็นจิตรกรรมภาพวาดคล้ายดอกบัว ผนังเจดีย์เป็นจิตรกรรมรูปวาดแบบนูน ทาด้วยสีทองทั้งหมด ตามเสาต่างๆ ก็จะเป็นลวดลายจิตรกรรมแบบนูนเช่นกัน ด้านในก็จะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณและ